ความสะอาดคือส่วนหนึ่งของการศรัทธาและความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันควบคู่กันไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่อยากจะมาชวนแลกเปลี่ยนนะครับเป็นการอ่านรีวิวเรื่องราวของหนังสือต่างๆที่เรามีในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอิสลามโดยในเล่มนี้มีชื่อว่าความดีอันหลั่งรินจากท่านอาจารย์มูริดทิมาเสก็เป็นหนังสือหนังหาที่เราพกติดตัวจริงๆอ่านจบแล้วแต่พอเราเริ่มทำช่องต่างวัย channel ขึ้นมาก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าในวงจรชีวิต routine ประจำวันของเราเป็นยังไงบ้างมาติดตามกันครับโดยรวมของหนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงคุณลักษณะความดีงามของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นบทบัญญัติแนวทางการดำเนินชีวิตของศาสนาอิสลามในบทแรกเราจะพูดถึงการล้างมือหลังจากการตื่นนอนดูเหมือนเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่คาดคิดนะครับแต่ถ้าเราอ้างอิงในเรื่องของสุขลักษณะนะครับอนามัยเราก็จะเห็นถึงความสอดคล้องกันในชีวิตประจำวันจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเมื่อบุคคลหนึ่งในหมู่สู่เจ้าตื่นจากการนอนหลับจงอย่านำมือไปจุ่มในภาชนะที่ใส่น้ำจนกว่าจะล้างมือ3ครั้งเสียก่อนแท้จริงเขาไม่รู้ดอกว่าขณะที่เขากำลังนอนหลับนั้นมือของเขาไปหยิบจับอยู่บริเวณส่วนไหนของอวัยวะร่างกายของตัวเองในการหลับนอนของเราแต่ละคืนไม่ว่าจะเป็น 5 6 7 8 ชั่วโมงตามความเหมาะสมของแต่ละคนในรูปแบบอาชีพการงานที่แตกต่างกันเราไม่มีทางรู้เลยว่าในการหลับนอนของเรานั้นมือของเราไปแคะแก่นใดๆออกมาบ้างไม่ว่าจะเป็นจมูกปากหูหรือแม้แต่ทั้งการขยี้ดวงตาใดๆรวมไปถึงการหยิบจับสิ่งซ่อนเร้นต่างๆในระหว่างการหลับนอนของเราเพราะฉะนั้นในอิสลามกำชับในเรื่องของความสะอาดเป็นอย่างยิ่งภายหลังจากการตื่นนอนเมื่อเรากล่าวดุอาเรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือการล้างมือหลังจากการตื่นนอนนั่นเองด้วยเหตุผลที่เราไม่รู้เลยว่าเราไปสัมผัสอะไรอย่างไรมาบ้างให้เราได้ล้างมือ3ครั้งก่อนที่จะไปหยิบจับกินอาหารหรือทำอย่างอื่นหลังจากนั้นแล้วเราก็ค่อยไปอาบน้ำละหมาดเพื่อทำการละหมาดในช่วงเช้าตรู่ป้องกันสิ่งสกปรกที่ปะปนลงไปในภาชนะอาหารของเราเป็นคำสั่งสอนง่ายๆที่สามารถปฏิบัติตามกันได้แต่ก็ไม่ง่ายสำหรับทุกคนหากไม่มีใจศรัทธาในจิตวิญญาณอย่างแท้จริงถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับลองนำกลับไปปรับใช้ดูเชื่อว่าจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับพี่น้องทุกๆท่านไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามเพราะความสะอาดคือส่วนหนึ่งของการศรัทธาและความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันควบคู่กันไปลองนำกลับไปปรับใช้ดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการติดตามรับชมและเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ